ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ชัยชนะจี้นายกเด็ดขาดสางปมร้อนสองบิ๊กตำรวจลั่นถ้าไม่จบกรรมาธิการตำรวจเรียกคุยแน่นะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้ก็เป็นประเด็นร้อนเป็นประเด็นที่บอกก็เลยว่าเป็นกระแสในสังคมมากนะครับเรื่องของสองบิ๊กตำรวจซึ่งแน่นอนครับว่านะครับก็มีข่าวตามข่าวนะครับตามข่าวยังไม่ได้บอกว่าแต่ละคนเข้าไปพัวพันหรือเข้าไปมีความผิดตามข่าวที่ออกมานะครับตามข่าวที่ออกมาว่าวันนี้ ครับมีนายตำรวจระดับใหญ่นะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้าไปพัวพันกับเว็บพนันและมีเส้นนะครับโยงเงินไปโยงเงินมาเนี่ยเข้าไปพัวพันนะครับกับเส้นเงินซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็คงจะต้องสืบสวนสอบสวนเข้าไปเรื่องนี้ก็คงต้องดำเนินการไปและเรื่องนี้นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องเอาออกมานะครับเปิดเผยหรือเอาข้อมูลต่างๆที่ออกมานะครับเพื่อที่จะให้เกิดความชัดเจนเกิดความโปร่งใสเกิดความตรงไปตรงมาและที่สำคัญเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีจะนะครับนิ่งเฉยไม่ได้จะมองข้ามไม่ได้จะบอกว่าเอ้ยนะปล่อยให้ข้ามสองคนนี้ไปเถอะอย่าไปพูดจะไปถึงอะไรเงี้ยไม่ได้ในเมื่อวันนี้สังคมตั้งคำถามว่าเอ๊ะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปพัวพันกับสิ่งผิดกฎหมายหรือเปล่าเข้าไปพัวพันกับธุรกิจผิดกฎหมายหรือเปล่าเข้าไปเกี่ยวเรื่องก็รับสวยรับสินบนหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับผมเชื่อว่าประชาชนและสังคมนะครับเชื่อไปแล้วนะครับว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการรับสวยรับสินบนมีการเรียกรับเงินและมีการทำเป็นขบวนการแต่คำถามคือประชาชนคิด สงสัยตั้งคำถามแต่ไม่มีหลักฐานนะครับที่จะเอาผิดหรือมันเป็นความจริงเพราะอย่างที่บอกว่าวันนี้ประชาชนอย่างผมก็เป็นได้แค่ประชาชนถูกต้องไหมจะเข้าไปมีอำนาจในการสืบสวนสอบสวนในการตรวจสอบอะไรมันก็คงเป็นไปไม่ได้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจมีอำนาจในการสืบสวนสอบสวนในการที่จะทำทุกอย่างได้นะครับและกำลังใช้กฎหมายนะครับที่ตัวเองถืออยู่เนี่ยอำนวยความสะดวกให้กับตัวเองหรือเปล่าพวกพ้องตัวเองหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอันเนี้ยนะครับแต่คำถามคือว่าวันนี้ถ้าคุณคุณปล่อยให้ประชาชนสงสัยปล่อยให้ประชาชนตั้งคำถามและปล่อยให้ประชาชนนะครับคิดแบบนี้ตลอดไปองค์กรและสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไม่น่าเชื่อถืออีกต่อไปมันถึงได้เกิดมาทุกวันนี้อย่าลืมนะครับว่าเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันสะท้อนให้เห็นว่าประชาชนไม่เชื่อมั่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่เชื่อมั่นตำรวจเพราะอะไรครับเพราะเดี๋ยวนี้เวลาที่เกิดปัญหาอะไรนะครับเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ย ประชาชนไปร้องสื่อ นะครับร้องภาคประชาชนร้องสื่อร้องทนายที่ออกมาช่วยเหลือนะครับไม่ได้ให้ความสำคัญกับตำรวจเท่าไหร่เพราะอะไรครับเพราะไม่เชื่อมั่นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ ที่จะสามารถแก้ไขปัญหาได้แต่เชื่อมั่นว่าถ้าออกสื่อนะครับมันจะสามารถทำได้นะครับ เรื่องมันจะเดินหน้าเรื่องมันจะรีบทำ นะให้ภาคประชาชนออกมาช่วยออกมาอะไรเพราะฉะนั้นวันนี้ลองคิดดูนะครับว่าวันนี้ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นที่เชื่อมั่นของประชาชนเจ้าหน้าที่ตำรวจองค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเป็นที่เชื่อมั่นของประชาชนผมบอกเลยครับไม่มีใครไปร้องสื่อไม่มีใครไปร้องภาคประชาชนอย่างแน่นอนภาคประชาชนไม่ได้เกิดภาคประชาชนไม่ได้ออกมาแบบนี้แต่วันนี้นะครับสื่อภาคประชาชนต้องออกมาช่วยกันเพราะชาวบ้านและประชาชนไม่มีที่พึ่งเพราะพึ่งนะครับตำรวจนะครับที่บอกว่าเป็นที่พึ่งของประชาชนเนี่ยมันพึ่งไม่ได้หรือเปล่าฝากเอาไว้นะครับวันนี้คุณต้องทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเป็นที่พึ่งของประชาชนประชาชนเชื่อมั่นและศรัทธานะครับถ้าแบบนี้นะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นมาตอนนี้ มันคือคำถาม มันคือข้อมูลที่ออกมานะครับการสั่งย้ายสั่งเด้ง มันคือการปกปิดหรือเปล่ามันกำลังจะมีขบวนการทำให้เรื่องเงียบหรือเปล่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้จะเป็นยังไงประชาชนเชื่อว่าประชาชนจะต้องติดตามเรื่องนี้ต่อไปนะครับชัยชนะจี้นายกเด็ดขาดสางปมร้อนสองบิ๊กตำรวจรั่นถ้าไม่จบกรรมาธิการตำรวจเรียกคุยแน่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นายชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวการเมืองช่องสามถึงกรณีที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มแถลงแฉเส้นเงินของนายพลต่อเต่าว่าต้องดูข้อมูลที่ทนายตั้มออกมาพูดสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเรียกทนายตั้มหรือผู้ที่เกี่ยวข้องไปให้ข้อมูลหรือไม่ว่าเป็นข้อเท็จจริงแค่ไหน ตนคิดว่าทนายตั้มเป็นนักกฎหมายถ้าดูว่าใครทำผิดนอกจากจะพูดออกสื่อแล้วพอมีหลักฐานก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีนะครับ ต้องแจ้งความดำเนินคดีต่อบุคคลที่ทนายตั้มเอ่ยชื่อถึงว่ามีใครบ้างตัวละครที่เกี่ยวข้องในส่วนของกรรมาธิการเราก็ต้องไปดูนะครับ เรื่องนี้ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งเป็นคดีความไปแล้วนะครับข้อมูลที่ทนายตั้มออกมาพูดก็เป็นการกล่าวหานะครับนายพลต่อเต่าต้องไปดูที่ขบวนการทนายตั้มกล่าวหาไปแล้วไปแจ้งความหรือไม่ถ้าไปแจ้งความแล้วประชาชนยังสงสัยเราก็จะเชิญเขามาพูดคุยกัน นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีในฐานะผู้ที่กำกับสตช.ก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้บังคับบัญชาโดยตรง ท่านให้สองบิ๊กไปช่วยราชการอยู่แล้วต้องดูว่าหลังจากนี้ถ้าเรื่องยังไม่ยุติและการกระทำของผู้บังคับบัญชายังไม่สะยังไม่เด็ดขาดเราก็ต้องเชิญคนที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลตอนนี้ ตอนนี้ถ้าเราเชิญมาเขาก็บอกว่าให้ทั้งสองไปประจำอยู่ที่สำนักนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับถูกไหมครับฝั่งที่ถูกกล่าวหาคดีก็อยู่ในขบวนการอยู่แล้วถูกไหมครับ ส่วนอีกนะครับฝั่งหนึ่งที่กำลังถูกกล่าวหาก็ต้องมีคนไปแจ้งความดำเนินคดีความผิดก่อนถูกไหมครับเมื่อถามว่าอยากจะฝากอะไรถึงนายกรัฐมนตรีนายชัยชนะกล่าวว่าในฐานะที่ท่านเป็นผู้บังคับบัญชาท่านต้องแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้ยุติโดยเร็วเช่นคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาที่บอกว่าจะใช้เวลาหกสิบวันในการแสวงหาข้อเท็จจริงต้องหาข้อเท็จจริงให้เร็วประเด็นไหนที่ทนายตั้มออกมาพูดเมื่อวานก็ต้องมอบหมายให้รักษาการผบตรเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยเร็วถ้าปล่อยลอยๆก็ต่างคนต่างพูดแบบนั้นใครก็พูดกันได้ ส่วนจะให้เวลาตามกรอบหกสิบวันหากไม่ชัดเจนกรรมาธิการจะเรียกมาชี้แจงหรือไม่นะครับนายชัยชนะระบุว่าถ้าทนายตั้มพูดเราไม่ เราไม่แจ้งความก็ต้องเชิญเขามาว่ามีข้อเท็จจริงอย่างไรแต่ถ้าแจ้งความไปแล้วก็จะรอดูผลว่าจะเป็นอย่างไรนายชัยชนะยังย้ำว่าเรื่องนี้นะครับพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรักษาการผบตรหากได้ติดตามจากสื่อโซเชียลในการทำงานในเรื่องที่ทนายตั้มออกมาพูดเมื่อวานนี้ก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยคนที่ทนายตั้มได้กล่าวหาทั้งหมดเมื่อวานนี้เป็นคนที่อยู่ในหน่วยงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งก็ต้องมอบหมายให้จเรตำรวจเข้าไปตรวจสอบหาข้อเท็จจริงส่วนช่องทางที่ทนายตั้มจะร้องทุกข์นายชัยชนะระบุว่านอกจากแจ้งความที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติยังสามารถร้องไปที่คณะกรรมการที่นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งขึ้นได้ด้วย ผมคิดว่าสิ่งที่ทนายตั้มพูดเมื่อวานนี้เพื่อทำให้สังคมสงสัยนะครับก็มอบเรื่องนี้ให้กับคนที่มีอำนาจไปเลยร้องทุกข์ไปเลยครับในส่วนของกรรมาธิการตำรวจก็จะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดถ้าเรื่องนี้มีความเป็นมาอย่างไรสังคมยังไม่คลายข้อสงสัยเราก็อาจจะรับเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลนายชัยชนะกล่าวอันนี้เป็นนะครับข้อมูลจากกรรมาธิการความเคลื่อนไหวทางกรรมาธิการตำรวจ คำถามนะครับคำถามผมไม่ได้เข้าข้างไหนผมไม่ได้ออกข้างไหนคำถามคือข้อมูลที่ทนายตั้มออกมานะครับแล้วทนายตั้มจะเอาไปให้ใครอันนี้แหละคือคำถามใหญ่เพราะถามว่าวันนี้หน่วยงานที่จะเอาข้อมูลนี้ไปให้ เชื่อถือได้แค่ไหนมั่นใจได้แค่ไหนว่าข้อมูลนี้เอาไปแล้วจะเอาไปทำต่อหรือจะเอาไปไหนเพราะตามข้อมูลที่เราออกมาหลายๆคนที่เป็นนักร้องเอาข้อมูลไปร้องเอาข้อมูลไปยื่นแทนที่จะเอาข้อมูลนั้นไปเอาผิดกับคนที่โดนร้องเรียนกับเอาข้อมูลนั้นไปแก้ต่างให้กับคนร้องเรียนด้วยซ้ำนี่คือสิ่งที่ผ่านมานี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือข่าวที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องถามว่าทนายตั้มเองอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะสิ่งที่ตัวเองเอาออกมาเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องใหญ่ นะมันเป็นเรื่องใหญ่และมันอยู่ในฐานบังคับบัญชานะและการที่ว่าวันนี้ย้ายบิ๊กตำรวจ สองคนเข้าไปช่วยราชการที่สำนักนายก มันเป็นการแก้ปัญหาหรือเป็นการกลบปัญหา มันคือการแก้ปัญหาหรือคือการกลบปัญหากันแน่นะครับเพราะอะไรครับไม่ต้องการให้ออกมาเปิดเผยไม่ต้องการออกจริงๆแล้วนะครับเรื่องนี้ก็ต้องปล่อยให้ต่างคนต่างแฉออกมาต่างคนต่างเปิดออกมาเพราะอะไรครับสุดท้ายแล้วแผนจะออกมาแล้วก็จัดการวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยตำรวจสองคนเนี่ยทะเลาะกันจะทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเละวันนี้เท่ากับวันนี้คุณกลัวสำนักงานตำรวจแห่งชาติเละ แต่คุณไม่กลัว นะ คุณไม่ต้องการให้ประชาชนรู้ นะว่าตำแหน่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีอะไรหมกอยู่แล้วหรือเปล่า การที่ย้ายเข้าไปเนี่ยเป็นการกลบขยะที่อยู่ใต้พรมหรือเปล่า นี่คือคำถามในฐานะประชาชนคนหนึ่งซึ่งผมมีความรู้สึกอย่างนั้นเพราะถ้าถามว่าวันนี้ถ้าจะเอาให้จริงคุณต้องทำให้โปร่งใสชัดเจนทำให้ตรงไปตรงมาคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเชื่อมั่นได้ไหมล่ะ เชื่อมั่นได้ไหมว่าจะทำงานตรงไปตรงมาว่าจะทำงานแบบเปิดเผยว่าจะทำงานเพื่อประเทศชาติว่าจะทำงานเพื่อประชาชนอย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าคณะกรรมการไม่เป็นที่เชื่อมั่นของประชาชนสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่เป็นเชื่อมั่นของประชาชนเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายๆคนไม่ได้เป็นที่เชื่อมั่นของประชาชน ทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้ยาก ทุกอย่างมันก็ไม่โปร่งใสทุกอย่างมันก็ไม่ชัดเจนเพราะการกระทำของพวกคุณเองทั้งนั้น อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับที่ทนายตั้มออกมาผมบอกได้เลยครับถ้าผมเป็นทนายตั้มทำไมล่ะครับวันนี้จริงๆแล้วทำไมทนายตั้มต้องออกมาแถลงข่าวทำไมทนายตั้มต้องออกมาเปิดโปงเพราะว่าข้อมูลเหล่านี้ที่ข้อมูลมีแล้วทนายตั้มไม่มีการแถลงข่าวไม่มีการเปิดโปงนะ ยื่นไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเลยเรื่องนี้อาจจะเงียบก็ได้เรื่องนี้อาจจะเฉยก็ได้แต่เพราะทนายตั้มเลือกที่จะให้ประชาชนได้รู้เลือกที่จะให้เป็นข่าวเลือกที่จะให้จุดพลุ เพื่อให้สังคมมาจับตา และเมื่อเอาไปยื่นให้ใครเจ้าหน้าที่ตำรวจอาจจะไม่อยากทำก็ได้แต่ไม่ทำไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะมันเป็นประเด็นไปแล้วนะมันโดนเปิดออกมาแล้วสังคมกำลังจับตาอยู่ไม่ทำก็ไม่ได้มันเป็นการบีบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องทำเรื่องนี้หรือเปล่าแต่ถ้าเอาไปแบบยื่นแบบเงียบๆอะไรเงียบๆเจ้าหน้าที่ตำรวจอาจจะไม่ทำก็ได้เจ้าหน้าที่อาจจะเฉยก็ได้ หรือนิ่งก็ได้เห็นหรือเปล่าครับว่ามันมีอะไรที่เราคิดไม่ถึงอยู่หรือเปล่า การย้ายทั้งสองคนเข้าไปเนี่ยนะครับการย้ายทั้งสองคนเข้าไปเนี่ยมันเป็นการนะครับ ที่จะทำให้ความจริงปรากฏหรือจะหมกเอาความจริงเอาไว้ ต้องติดตามกันเรื่องนี้ต่อไปครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ